วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในอาวุธยุทธภัณฑ์ที่กำลังทำให้หลายประเทศทั่วโลกต้องหันกลับมามองลาวแบบไม่กระพริบตา รถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่หลายคนเริ่มเรียกกันว่า Vientiane Vanguard หรือผู้พิทักษ์เวียงจันทร์ซึ่งภาพที่คุณเห็นนี้ทำให้เกิดคำถามตามมามากมายว่า กองทัพลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการรบหรือไม่และรถถังคันนี้มีอะไรที่ทำให้มันถูกพูดถึงไปทั้งภูมิภาค วันนี้เราจะพาไปดูทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ดีไซน์ระบบอาวุธความเร็วการป้องกันไปจนถึงราคาประเมินที่หลายคนคาดไม่ถึง เมื่อดูภาพภายนอกของรถถังรุ่นนี้ สิ่งแรกที่เตะตาคือเส้นสายดีไซน์ที่เน้นความล้ำสมัยเหมือนรถถังตะวันตกยุคใหม่ผสมผสานกับโครงสร้างแบบรถถังตะวันออกที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน แผงเกราะด้านหน้าใช้รูปทรงลาดเอียงเพื่อลดพื้นที่ปะทะหัวกระสุน ช่วยเพิ่มโอกาสในการสะท้อนแรงกระแทก ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในรถถังรุ่นท็อปหลายประเทศ การจัดวางชุดเซ็นเซอร์และกล้องรอบคันก็ดูโดดเด่นเป็นพิเศษ เหมือนพยายามยกระดับเข้าสู่มาตรฐานยุคดิจิทัลที่ไม่ใช่แค่ยิงแรงแต่ต้องมองเห็นก่อนเจอก่อนแล้วจัดการก่อนคู่ต่อสู้ ป้อมปืนที่ติดตั้งบนรถถังมีสัดส่วนทรงเหลี่ยมแข็งแรงพร้อมระบบอัตโนมัติ เพิ่มความแม่นยำแม้ในสภาพแวดล้อมที่มีการสั่นสะเทือนสูง ปืนใหญ่หลักเท่าที่วิเคราะห์ได้มีความใกล้เคียงกับปืนใหญ่ขนาด 120 มิลลิเมตร หรือ 125 มิลลิเมตร ซึ่งเป็นมาตรฐานของรถถังสมัยใหม่ ช่วยให้รองรับกระสุนเจาะเกราะพลังสูง และกระสุนระเบิดแรงดันอากาศรุ่นล่าสุด จุดที่น่าสนใจคือส่วนท้ายของป้อมปืนดูเหมือนจะมีระบบรองรับโหลดกระสุนอัตโนมัติ ซึ่งจะช่วยเพิ่มอัตราการยิงลดภาระของพลประจำรถและทำให้การทำงานมีความต่อเนื่องมากขึ้น ด้านความคล่องตัวตัวรถถังดูเหมือนจะใช้ระบบช่วงล่างถังตีนตะขาบที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้รองรับน้ำหนักมากแต่ยังเคลื่อนที่ได้คล่องในพื้นที่หลากหลาย ลักษณะล้อและตีนตะขาบบ่งบอกถึงการออกแบบที่มุ่งเน้นความทนทานต่อสภาพถนนไม่เรียบ ทำให้รถถังสามารถขับผ่านภูมิประเทศแบบลาวที่มีทั้งป่าทึบ เนินเขาและเส้นทางกึ่งลูกรังได้อย่างมีประสิทธิภาพ การคาดการณ์ทั่วไปชี้ว่าความเร็วสูงสุดน่าจะอยู่ประมาณ 60-70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนเรียบซึ่งถือว่าอยู่ในระดับดีเมื่อเทียบกับมาตรฐานโลก ระบบป้องกันตัวของ Vientiane Vanguard ก็น่าสนใจไม่แพ้กันเกราะที่ติดตั้งรอบคันมีความหนาและเป็นแบบ modular ที่สามารถถอดเปลี่ยนหรือเสริมได้เมื่อต้องการ เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานจริง บริเวณด้านข้างและด้านหน้ามีการติดตั้งเกราะเสริมแบบ Reactive ที่ช่วยลดผลกระทบของหัวรบเจาะเกราะ แบบเดียวกับที่ใช้ในรถถังยุโรปและรัสเซียรุ่นหลังๆ หากข้อมูลเรื่องการติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active Protection เป็นจริงนั่นจะเป็นการยกระดับการป้องกันของกองทัพลาวไปอีกขั้น เพราะระบบนี้สามารถตรวจจับและสกัดกั้นกระสุน RPG หรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังได้ก่อนที่จะโดนตัวรถจริง ระบบควบคุมการยิงถือว่าเป็นหัวใจสำคัญของรถถังยุคใหม่ และจากรายละเอียดที่เห็นผ่านภาพต้นแบบ มีความเป็นไปได้สูงว่ารถถังลาวรุ่นนี้ได้ติดตั้งคอมพิวเตอร์ประมวลผลการยิงรุ่นใหม่ที่ทำให้สามารถคำนวณระยะ ความเร็วลมการสั่นของตัวรถและระยะเป้าหมายได้แบบเรียลไทม์ กล้องตรวจจับกลางคืนและกล้องอินฟราเรดก็อาจจะมีให้ครบ ทำให้การยิงในช่วงกลางคืนมีความแม่นยำไม่แพ้กลางวัน ซึ่งถือว่าเป็นความสามารถที่ทำให้รถถังลาวขยับเข้าใกล้มาตรฐานสากลได้อย่างชัดเจน อีกจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบสื่อสาร ซึ่งในสนามรบยุคใหม่การส่งข้อมูลสำคัญกว่าแรงยิงเสียอีก มีความเป็นไปได้ว่ารถถังคันนี้ติดตั้งระบบสื่อสารแบบเข้ารหัส สามารถรับส่งข้อมูลกับโดรนลาดตระเวนหรือหน่วยอื่นๆได้ทำให้การปฏิบัติการมีความแม่นยำและซับซ้อนขึ้น รถถังที่สามารถแชร์ข้อมูลเป้าหมายระหว่างกันได้จะมีประสิทธิภาพเหนือกว่ารถถังยุคเก่าที่ต้องใช้สายตาคนเพียงอย่างเดียว เมื่อพูดถึงกำลังเครื่องยนต์แม้จะยังไม่มีตัวเลขอย่างเป็นทางการ แต่จากสัดส่วนและรูปแบบท่อไอเสีย คาดว่าใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบประมาณ 1,200-1,500 แรงม้า ทำให้มีแรงขับเคลื่อนเพียงพอทั้งความเร็ว ความคล่องตัวและความสามารถในการขึ้นทางชันที่อาจสูงถึง 30-35 องศาการออกแบบช่องระบายความร้อนด้านท้ายก็ดูมีการคำนวณเป็นอย่างดีทำให้เครื่องยนต์สามารถทำงานได้ต่อเนื่องแม้ในอุณหภูมิสูงของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เรื่องราคาก็เป็นอีกประเด็นที่หลายคนสงสัย เพราะรถถังระดับสูงของยุโรปหรือสหรัฐอเมริกา มักมีราคาเฉลี่ย 7-10 ล้านดอลลาร์ต่อคันแต่รถถังลาวรุ่นนี้อาจมีต้นทุนถูกกว่ามาก เนื่องจากการออกแบบที่เน้นประสิทธิภาพแต่ไม่ฟุ่มเฟือย คาดการณ์ว่าอาจอยู่ในช่วง 3-5 ล้านดอลลาร์ ซึ่งทำให้ลาวสามารถจัดหาจำนวนมากได้ โดยไม่กระทบงบประมาณกลาโหมมากเกินไป หากข้อมูลนี้เป็นจริงนี่ถือเป็นจุดที่น่าสนใจอย่างยิ่ง เพราะรถถังที่มีราคาถูกแต่คุณสมบัติใกล้เคียงระดับพรีเมียมจะกลายเป็นจุดสนใจในตลาดเอเชียทันที โดยเฉพาะประเทศที่ต้องการยกระดับอุปกรณ์โดยไม่ใช้เงินสูงเกินความจำเป็น จุดที่หลายคนพูดถึงมากคือภาพขบวนพาเหรดในเวียงจันทน์ซึ่งแสดงจำนวนรถถังรุ่นนี้หลายคันเคลื่อนผ่านถนนสายหลัก พร้อมธงชาติลาวโบกสะบัดสองข้างทาง บรรยากาศนี้สร้างภาพลักษณ์ใหม่ให้กองทัพลาวอย่างชัดเจน ว่าพวกเขากำลังพร้อมเข้าสู่ยุคแห่งเทคโนโลยีทางทหารสมัยใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการระดมกำลังที่เป็นระเบียบ การรักษารูปขบวนที่นิ่งหรือเสียงเครื่องยนต์ที่สม่ำเสมอ All of these ล้วนช่วยเพิ่มความน่าเชื่อถือของโครงการรถถังนี้อย่างมาก ขณะเดียวกันก็มีคนตั้งข้อสงสัยว่ารถถังนี้เป็นเพียงโมเดลต้นแบบหรือโครงการร่วมพัฒนากับต่างประเทศกันแน่ บางคนเชื่อว่าเป็นความร่วมมือด้านเทคโนโลยีใหม่ๆที่ลาวกำลังทดลองบางคนมองว่าเป็นรุ่นดัดแปลงจากแบบพื้นฐานของรถถังเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แต่ไม่ว่าจะมาจากที่ใดสิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือมันช่วยให้ภาพลักษณ์ของกองทัพลาวก้าวข้ามจากความเรียบง่ายไปสู่ความทันสมัยได้อย่างเห็นได้ชัด เมื่อวัดองค์ประกอบทั้งหมด ระบบอาวุธที่น่าเกรงขาม ระบบควบคุม fire control สมัยใหม่ เกราะป้องกันหลายชั้นระบบเซ็นเซอร์รอบคันความเร็วที่ดีและราคาที่ไม่สูงเกินไป รถถัง Vientiane Vanguard กลายเป็นโครงการที่น่าจับตามองอย่างมากในภูมิภาค ไม่ใช่แค่เรื่องขีดความสามารถแต่ยังรวมถึงการที่ลาวกำลังแสดงให้เห็นว่าพวกเขาต้องการอัปเกรดยุทธภัณฑ์ของตนให้ก้าวเท่าทันประเทศเพื่อนบ้าน ถ้าการผลิตจำนวนมากเกิดขึ้นจริง รถถังรุ่นนี้อาจกลายเป็นกำลังหลักของกองทัพลาวในทศวรรษหน้า และอาจเป็นจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ที่ลาวไม่ได้เป็นเพียงผู้ใช้อาวุธนำเข้า แต่กลายเป็นผู้พัฒนาเทคโนโลยีร่วมด้วย การมองเห็นความเปลี่ยนแปลงของกองทัพเล็กๆแต่กำลังเติบโตอย่างมั่นคงเช่นนี้ทำให้หลายประเทศเริ่มจับตามองอย่างใกล้ชิดมากขึ้นกว่าเดิม และทำให้ภาพรถถังเหล่านี้กลายเป็นไวรัลในโลกออนไลน์อย่างรวดเร็ว ท้ายที่สุดรถถัง Vientiane Vanguard ทำให้เราตั้งคำถามใหม่ว่าในโลกที่เทคโนโลยีทางทหารกำลังก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ประเทศขนาดเล็กที่มีงบประมาณจำกัดก็สามารถสร้างกองทัพที่เข้มแข็งและล้ำสมัยได้เช่นกัน หากเลือกแนวทางที่ถูกต้องและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นี่อาจเป็นเพียงก้าวแรกของลาวในเส้นทางสู่ยุคใหม่ของอาวุธยุทธภัณฑ์ และไม่แน่ว่าในอนาคตเราอาจได้เห็นรถถังลาวปรากฏตัวในงานแสดงเทคโนโลยีระดับโลกไม่วันใดก็วันหนึ่ง วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกหนึ่งในอาวุธยุทธภัณฑ์ที่กำลังทำให้หลายประเทศทั่วโลกต้องหันกลับมามองลาวแบบไม่กระพริบตา รถถังต้นแบบรุ่นใหม่ที่หลายคนเริ่มเรียกกันว่า Vientiane Vanguard หรือผู้พิทักษ์เวียงจันทร์ซึ่งภาพที่คุณเห็นนี้ทำให้เกิดคำถามตามมามากมายว่า กองทัพลาวกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของเทคโนโลยีการรบหรือไม่ และรถถังคันนี้มีอะไรที่ทำให้มันถูกพูดถึงไปทั้งภูมิภาค วันนี้เราจะพาไปดูทุกองค์ประกอบ ตั้งแต่ดีไซน์ระบบอาวุธความเร็วการป้องกันไปจนถึงราคาประเมินที่หลายคนคาดไม่ถึง เมื่อดูภาพภายนอกของรถถังรุ่นนี้ สิ่งแรกที่เตะตาคือเส้นสายดีไซน์ที่เน้นความล้ำสมัยเหมือนรถถังตะวันตกยุคใหม่ ผสมผสานกับโครงสร้างแบบรถถังตะวันออกที่ขึ้นชื่อเรื่องความทนทาน แผงเกราะด้านหน้าใช้รูปทรงลาดเอียงเพื่อลดพื้นที่ปะทะหัวกระสุน ช่วยเพิ่มโอกาสในการสะท้อนแรงกระแทก ซึ่งเป็นเทคนิคที่ใช้ในรถถังรุ่นท็อปหลายประเทศ การ